ความตายที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สุนัขที่ตกลงมาทับทำให้ผู้หญิงและคนที่ยืนมองเสียชีวิต จากนั้นเขาก็ถูกรถบัสชน จนชายชราที่เห็นเหตุการณ์ช็อกตายตามไปอีกคนที่อินเดีย ช้างได้เหยียบผู้หญิงที่เคยขโมยลูกของมันเมื่อหลายปีก่อนจนตาย แล้วมันยังเหยียบซ้ำศพของเธออีกครั้งในงานศพ ชายอีกคนเสียชีวิตเมื่อวัวที่ถูกชนด้วยรถไฟกระเด็นมาชนเขาในขณะที่กำลังปัสสาวะอยู่บนราง แฟรงค์ เฮส จ็อกกี้ชาวไอริชหัวใจวายกลางการแข่งขัน แต่แมวของเขายังวิ่งเข้าเส้นชัยชนะพร้อมศพที่ยังอยู่บนอาน นักศึกษาคนหนึ่งเสียชีวิตจากการเคี้ยวหมากฝรั่งที่เขาเผลอผสมผงกรดระเบิดเข้าไป และที่ฟลอริดา เจฟฟรีย์ บุชหายตัวไปตลอดกาลเมื่อหลุมยุบกลืนห้องนอนของเขาไป ดังนั้นนี่คือ